เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม อยู่กับผมครับด็อกแบ็กนะฮะ วันนี้อยู่กับเกม หนีวัวกระทิงนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนนี่มีสายเลือดการวิ่งหนีวัวกระทิงมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ เด็กร้านเกมน่าจะประมาณสมัยก่อนที่ร้านเกมตอนนั้นกำลังรุ่งเรืองอะนะ เด็กเด็กๆอย่างเรานี่ที่หนีพ่อแม่ไปเล่นเกมนี้เราโอ้น่าจะเคยผ่านตาเกมนี้มาบ้างนะครับ แล้วก็มันจะมีหลายด่านที่ทำให้เด็กๆหัวร้อนแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็เปลี่ยนเกมแม่งเลย ในวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นนะว่ามันจะยากสมชื่อหรือเปล่า ฮึบ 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 ผ่าน ฮึบ นะ ฮึบ ฮึบ โอ้ไม่ขึ้นคิดว่าขึ้น โอเค โอ้โหอย่างเซียนผ่านไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเยอรมัน ช่วยด้วย เฮ้ย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเจ๊ เจ๊ชงกาแฟเหรอ หรือเจ๊อะไรวะ โอ้โห ต้องตามกู ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย ผ่านแล้วเนี่ย ผมว่าผ่านแล้ว ผ่านแล้วแหละ ผ่านแล้วแหละ เฮ้ย หนึ่งนาทีสิบเก้าต่อไป อันบน เอาอันกลางแล้วกัน เอาอันกลางมันเป็นหิมะ มันก็ไม่น่ายากอ่ะ มันไม่ยากอ่ะทุกคน มันผ่านได้ง่ายๆอ่ะผมสำหรับตัวผมนะ มันง่ายไป อ้าว ลงได้ไง ต้องอ๋อ ต้องกระโดดด้วยเหรอ ผมไม่บอกไม่รู้นี่ วู้ วู้ฮู้ โอ้โห ไม่ได้แดกเกมนี้ บอกให้ ชิวอ่ะทุกคน ด่านนี้มันง่าย เออ <laughs> ด่านนี้มันง่ายไป เอ้า มัน มันก็ควรตรง กดผิดเนี่ย มันก็ควรตรงบล็อกนี่ ง่ายไป ต่อไป อันบนเลย อันบนนี่ยาก ผมว่าทุกคนน่าจะบอกว่ายาก ได้ ผมเล่น ผมอาจจะเล่นผ่าน เพราะฉะนั้นฝีมือว่า มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด <laughs> มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด โอเค เอาใหม่ เฮ้ย ตามมาได้ไง ฮ่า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  เฮ้ย ตกได้ไงวะ เอามา เอามา ฮึบ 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 ไม่น่ายากหรอก เชี่ยเกือบ เฮ้ย มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ ขึ้นมาได้ไงอ่ะ ตกได้ไงวะ อู้ กูเห็นใครรออยู่ข้างบน บังคับยากจริงเลย เชี่ยละ แฮกนะเนี่ย แฮก ยืนนิ่งเนี่ยเปิดโปร หนีทัน เก่ง วู้ บอกแล้วไม่ได้ยากครับ อ่า ต่อไปเดี๋ยวผม อ่า ถ้าผมเล่นจบครั้งนี้เดี๋ยวผมจะไปเดินทางสายล่างบ้างนะครับ เพื่อให้คลิปมันจะไม่สั้นจนเกินไป อันนี้ผมก็ว่าง่ายว่ะ แค่วิ่งไป ก็เหมือนกับด่านแรก เฮ้ย กระโดดไม่ขึ้นได้ไงวะ <laughs> ก็ไม่ได้ยากมากนะเกมนี้ เหมือนแบบว่าเข้าใจป่ะเหมือนทุกคนน่ะเด็กเด็กเด็กๆที่เคยเล่นมาอาจจะคิดเองว่ามันยากเว้ยแต่แค่ว่าเรายังจับเรายังจับทางมันไม่ถูกเข้าใจป่ะเหมือนเรายังจับทางเกมมันยังไม่ถูกแต่ตอนนี้ผมโคตรเสี่ยง ป่ะเราไปเดินทางสายล่างกัน อันนี้อะไรเนี่ยสาวขายบริการนะ ใช่ไหม ใช่ด้วยไปละ ว้าวโอ้เสียง น่ากลัวเกินไปหรือเปล่าครับ โอ้เจ๊ตกน้ำกูได้ยินเสียงน้ำ ผ่านแล้วนี่ เชี่ย วู้ โหด่านนี้ก็ไม่ได้ยากครับบอกเทคนิคง่ายๆก็คือเดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว อุ้ย ใครบอกว่ายากผมบอกเลยว่าคุณคิดพลาดแล้วจริงๆ ไอ้เชี่ยนี่เด้งระฆังตามมา บอกแล้วไม่ได้ยาก ต่อไปโหด่านไอ้แก่นี่ผมเป็นเป็นด่านที่ผมแบบว่าเกลียดเลยนะระดับระดับหนึ่งเลย แต่ก็เล่นผ่านครับถือว่า สำหรับผมถือว่า โอ้ยสำหรับผมถือว่าง่ายอยู่นะ ถ้าไม่พลาดไอ้ตรงเนี้ย เอาใหม่มา ฮึบฮึบ ฮึบโอเคฮึบ ไอ้เชี่ยเอ้ย มันชอบพลาดตรงเนี้ยเอาใหม่ ไม่ได้กินหรอกตอนเนี้ยบอกให้ผมจับทางได้ละ บอกแล้วไง บอกแล้วไงว่าพี่มือโปร ขอโทษครับ โอ้ยแม่งชอบเด้งคนสอง ทำไม เพราะว่าตอนนี้ผมจะผ่านเลยผมจะไม่ตายละ ฮึบฮึบ ฮึบโอเค อย่าเด้ง โอ้มาไวมาก เอา เอา เอาใหม่ ไม่มีทางครับ ไม่มีทางได้กิน ขอโทษครับ ไม่มีทางได้กินนะ ไม่มีทางได้กิน บอกแล้วไง บอกแล้วไงว่าไม่มีทางได้กิน มีด่านหนึ่งใช่ไหมที่เราไม่ได้เล่น เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนด่านนั้นเลยครับ โอเค มาถึงด่านที่ทุกคน อาจจะมองว่าเล่นยากอีกสักด่านหนึ่งนะฮะ สำหรับผมมันง่ายมาก อ้าว กดผิด เอาใหม่คิดผิดคิดผิด หลงหลงหลงเอาใหม่ ไม่เป็นไร มันคือสูตร มันคือสูตร เห็นไหม เราจะสตันไว้ตรงนี้ วู้ก็ไม่ได้ยากครับ ก็สำหรับใคร ที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปลองไปทันไปลองไปเล่นๆก็ได้เผื่อ จะล้ำลึกเกมเก่านะครับ ก็คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ก็อย่าลืมฝากกดติดตามผลงานเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเพลงไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ลิงก์เกม แล้วก็ลิงก์การติดต่อหรือการติดตามของผมต่างๆ อยู่ใต้ใต้ล่างนี้เลยนะครับผมก็คลิปนี้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าแล้วใครอยากให้ผมกลับไปรื้อฟื้นเกมอะไรอีกก็ บอกชื่อเกมมานะครับผม คอมเมนต์มาแล้วก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ
Heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sleepy ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you.